ที่ทางสามแยกบาดเนี่ย ทางไปใส่เนาะพาพี่น้องเรามา เบิ่งน้ำเซซังซอยเนาะนี่คือขัว ขัวเซซังซอย เป็นขัวเล็กปูพื้นด้วยไม้เนาะ มีพระธาตุเก่าแก่อยู่กลางหนอง น้ำน่าจะบ่ได้เลิกเพราะปานใดเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสู้ เอ้ฮอดตัวเมืองแล้วพี่น้อง เมืองชนบุรี เราสอนกันมาดูอยู่ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเนาะ มักบรรยากาศ มาจำพรแล้วก็ต้องได้มาเมืองชนเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนว่าสิไปทางบึงช้างเนาะยังบ่เคยไปจักเทื่อ ไปเที่ยวไปชมเขตชนบทแถวนั้นเนาะ บ้านโนนสว่างเนาะ คลิปอื่นๆเนาะให้พี่น้องเราไปติดตามช่องใหม่ของบ่าวสอนได้เด้อเนาะ ชื่อช่องว่าเลาะเที่ยวลาวเนาะเป็น พิมพ์ภาษาไทยเด้อเนาะเลาะเลาะเที่ยวลาว บ่าวสอนจะเอาคลิปชนบทแต่ละบ้านอยู่ในแขวงคำม่วนแล้วก็ Savannakhet ลงอยู่ช่องนั้นเนาะ เป็นช่องใหม่ผู้ติดตามยังบ่หลาย บ้านโนนสว่างนะจะตั้งอยู่ในเทศบาลเมืองชลบุรี บ่าวสอนมาเมืองชลบุรีปีทำอิฐแม่นปีสองพันสิบเก้าเนาะ ตอนนั้นแม่นมางานดองของพี่น้อง ทำอิฐบ่เคยมาคิดว่ามันไกลจริงๆก็บ่ได้ไกลจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าเขาเจ้าขายสาดนะ ขายสาดขายเนาะ บริเวณนี้เป็นตลาดเด้อตลาดเมืองชนเนาะ เป็นตลาดใหญ่ประจำเมืองเลย พาพี่น้องขี่เลาะเที่ยวชมเมืองบรรยากาศตัวเมืองน้อยนึงเนาะ ก็สิเข้าไปถ่ายบรรยากาศตลาดพัด พ่อค้าแม่ค้ายังบ่ทันได้เปิดร้านเทื่อ เป็นตัวเมืองน้อยๆสงบสงบเนาะ เมืองชลบุรี มีวงเวียนพี่น้อง วงเวียนองค์มัง เลี้ยวขวาแม่นทางไปศูนย์อนุรักษ์องค์มังหรือว่าบึงช้างเนาะ วงเวียนองค์มังพี่น้องเพราะว่าอยู่เมืองชลนี้มีอัน มีองค์มังเนาะมีศูนย์อนุรักษ์ ไปทางเส้นนี้แหละ ทางเส้นนี้พี่น้องซอดฮอดพอได้ ฮอดเซบางเหียงเนาะ สามารถข้ามเฮือบากข้ามไป บ้านละหาน้ำ ออกใส่เมืองสองคอน อ่าสิไปเมืองสองคอนแล้วมาใช้เส้นทางนี้ ระยะทางใกล้ๆเนาะ แต่ว่าวิทย์จากตัวเมืองไปมันสิเป็นทางดินแดง มันปูยางเฉพาะเขตตัวเมือง วัดพระจันทร์ลาย วัดใหญ่วัดดังประจำเมืองชลบุรี วัดพระจันทร์ลาย ตอนนี้บ่าวสอนอยู่เขตบ้านเชียงโฮม เมืองชนบุรี สิพาพี่น้องเฮาไป พุละทางเขต เซซัมซอย บ่าวสอนยังไม่เคยมาจ้าเพื่อเขตนี้เนาะอยากมาได้โดนแล้วเนาะ อ๋อประเทศนาแซงพี่น้อง เอานากำลังเขียวงามเลย บ้านเชียงโฮม เอ่อเฮือนสองหลังนี่คักขนาด เป็นเขตซานเมืองเนาะซานเมืองชนบุรี ทางสามแยกบาดนี้ ทางไปไสน้อ เออนี่ทางเข้าในบ้านเนาะ ต้องไปตามเส้นทางปูยางพี่น้องเอ้ย น่าจะแม่นละ ไปทางเซซัมซอยทางบึงช้าง ไปเขตอนุรักษ์องค์มั่งเนาะ โอ้ถนนหนทางดีพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นปูฮอดไสนะ หากก็น่าจะหากกระปูได้ปีสองปีนี้บ่นี่ อ่าบ่าวสอนมา ปีกายปีก่อนคือว่าบ่เห็นมีทางปูยาง หรือว่าเพิ่นจะปูฮอดบึงช้างเนาะ โรงงานน้ำดื่มน้ำก้อนกาโอ่งมั่ง เอาโอ่งมั่งมาเป็นกาเลยพี่น้องเป็นแบรนด์เนาะ โอ้ทางหน้ามีขัว อ้าดอกจานกำลังบานเลยพี่น้องเอ้ย ขัวเซซังซอยอ้าวบ่แม่นเซซัมซอยเนาะซังซอย ฮอดแล้วพี่น้อง เซซังซอย พาพี่น้องเฮามา เบิ่งน้ำเซซังซอยเนาะ ระยะนี้น้ำแห้ง น้ำบ่ไหลซำเด้อพี่น้องอันนี้เป็นน้ำขัง ขังไว้ซื่อนี่น้ำมันอัน ไหลอยู่บ่นี่ เบิ่งทรงน้ำบ่ไหลน้ำนิ่งขนาดนี้ โอ้ถือว่าเป็นสายน้ำที่ใหญ่พอสมควรอยู่นะ แต่ว่าระยามนี้น้ำสิแห้ง อันนี้คือขัว ขัวเซซังซอยพี่น้อง เป็นขัวเล็ก แต่ว่าเสามันเป็นไม้ ถ้ามีรถสวนกันมาต้องได้ชะลอท่าก่อนเนาะ สูงขนาดใด บ่ได้ต่ำเลยพี่น้องขัวนี่ บ่ได้แคบเด้อพี่น้อง เอาเซซังซอยนี่ ถ้าน้ำมานี่ ล้นตาฝั่งเลย อันนี้ฤดูแล้งน้ำมันแห้งเลย เซซังซอยนี้มันจะไหลผ่านมาทางเมืองพารานโอ้บ่าวสอนจื่อได้ละ ไหลผ่านมาทางเมืองพารานแล้วก็มาทางเมืองชนลงสู่เซบังเหียงเนาะ มันเป็นหาดทรายอยู่กลางน้ำพี่น้อง ทรายนี่น่าจะเอาไปเฮ็ดไปก่อเรือน บ่ได้ว่ะได้หรือบ่หรือมันมันปนดินนะพี่น้องเอ้ยสิมาแวะกินข้าวมากินข้าวเที่ยงเออ <laughs> กินข้าวเช้าอยู่แคมเซทางซอยเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเทื่ออ๋ออันนี้มันกกมักเดือนี่นี่พี่น้องนี่มักเดือนะโอ้มักเดืออ่อนเอาไปกินเมี่ยงกินกับเมี่ยงมันหัวสิงไข่นี่แซ่บขนาดนั้นนี่กินข้าวอิ่มหนำสำราญแล้วพี่น้องเดินทางต่อเนาะสิพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวเบิ่งเอ่อบึงช้างเนาะอยู่ฝั่งฝั่งเซเบื้องนั้นเนาะเป็นบ้านใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับว่าแม่นเนาะบึงช้างเป็นครัวเล็กปูพื้นด้วยไม้เนาะอ่าแบบว่ามีรถใหญ่มาทางโซนนั้นต้องได้จอดชะลอก่อนพี่น้องเพราะว่าขัวมันแคบฮอดฝั่งบ้านบึงช้างแล้วพี่น้องมาฝั่งนี้เพิ่นบ่ได้ปูยางนะปูฮอดแต่ขัวเซซังซอยเนาะทางเส้นนี้พุ่นลัดออกไปหลายบ้านเนาะไปทางละหาน้ำสองค้อนก็ได้หรือว่าไปทางทางหวายลำทอยหรือว่าลัดออกผลแล้วทางเลขเก้าเมืองพะลานแต่ว่ามันสิเป็นทางดินแดงคือว่านี่ล่ะใช้เวลาโดนเนาะมีทางสามแยกเนาะเลี้ยวขวานี่น่าจะไปพุ่นละทางเซบังเหียงนี่ไปทางทางหวายลำบ้านใหญ่พอสมควรได้บ้านบึงช้างยังบ้านเห็นบึงเถื่อยังอยู่ทางใดน่าจะอยู่ทางเบื้องขวาของบ้านเลยเป็นบึงใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยน่าจะอยู่โซนนี้บึงช้างพี่น้องเอ้ยอ๋อจะเป็นบ้านใหญ่ขนาดบ้านบึงช้างมีหลายหอมหลายซอยบ่ได้ไกลจากตัวเมืองชนประมาณ สามสี่ กิโลเมตรนี่แหละมีทางลงอยู่ทางหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็นบ้านชนเผ่าลาวนะบ้านบึงช้างนี่มีวัดนะวัดใหญ่ขนาดเลยเอ่อวัดประจำบ้านเนาะเป็นเขตจุดสุ่มเนาะใหญ่อหลีบ้านนี้ เอ่อตัวเฮือนหลังนี้พี่น้องเฮือนทรงลาวงามขนาด อาจจะแม่นทางนี้แหละทางไปบึงช้างนะอาจจะแม่นทางนี้แหละทางไปบึงช้างเอาทางหลังวัด บึงช้าง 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 เป็นบึงอ่าใหญ่แคมบ้านเนาะแค่บาทเนี่ยพี่น้องเอ้ยลมขนาดเลย โอ้ ช่วงเช้าๆบ่ได้ลมป่านนี้นะ นี่บึงช้างพี่น้อง อยู่กลาง กลางบึงอะสิมีพระธาตุเก่าแก่ อ๋อลมแท้ว่านี่ เป็นบึงที่ใหญ่พอสมควรเนาะ นี่เป็นวัดบึงช้าง มีศาลาแคมบึงพร้อมเลยเป็น บ่อนชมวิวเป็นบ่อนเบิ่งธรรมชาติ มีพระธาตุเก่าแก่อยู่กลางหนอง ก็อาจจะเป็น เขตวัดเก่าบ่ น้ำน่าจะบ่ได้เลิกพอปานใดเนาะ เป็นบ้านใหญ่อีหลีพี่น้องบ้านบึงช้างเนาะ เอาซอนมาเทื่อทำอิฐ บ่เคยมาจักเทื่อเนาะส่วนหลายก็มาฮอดแต่เมืองชน ยามไร่ยามนานี่คือสิงาม คือสิเป็นธรรมชาติคักขนาด เดี๋ยวพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วบึงช้าง เมืองชนนะบูลีแขวง Savannakhet เนาะ อ้อลมแรงขนาดมาฮอดนี่ คิดว่าสิหมดยามหนาวยังบ่หมดอยู่ยังมีลมเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดี